Don't get in my way.
อ๋ออันนี้คือพิษที่เราโดนตอนนั้นน่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ย
พวกเอางี้ไปเดินไป
ไปไหน
มองกลางกลางเลยมองกลางเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อือหือ80เอง ตัวว่า80นะ
Last player standing.
ตัวว่าแปดสิบไม่นะ
โหห้าตัวพระเจ้าช่วย
อ่ะเก็บเอ็ดให้ดูหน่อยน้อง
One down.
แก
น่ะ โอ้ยต้องเอ็ดแล้ว
One enemy remaining.
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้ยพระเจ้า
อัดคลิปอัดคลิปไว้อัดคลิปไว้
เออ
อ๋อ
ไม่ไปบี
จะให้เช็คไหมอะพี่อืม
26
เห็นมีตัว
มีตัวอยู่กลาง
ใช่ละ
เฮ้ย
มีโซว่าอยู่ใน site B ด้วยไปดีกว่า
อยู่ไซบี
Stealing sight.
สองคนดูนิ่งมากเลย
ไม่เห็น ไม่เห็น
มีเศษ
Here. Put down.
เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวเดินขึ้นไป
ชิบหายละ
อุ้ย
เชี่ย
ไม่นะ
ยิง เออ
อยากเห็น
One enemy remaining.
โอ้โห
คนท้ายสิ
มา
โอ้โห
อุ้ย
มันพีคแล้วอยู่ในมุมปิด
Spike down B.
ไอ
ด้านบนเหรอ
อยู่บนท่อเดี๋ยวรู้อยู่
ไอ้ข้างบนนั้นมีไอ้หัวสีฟ้าที่มันหายตัวได้พี่
ไปอยู่ไปอยู่
ได้ยินเสียง
ชุบชุบได้ปะอุ้ย
อุ้ยอือหือ
พี่กวานัดเดียวร่วงหมดเลยใครไปเก็บสไปซ์
เอ้าสไปอยู่ไหนนะ อุ้ย
ไปอยู่บนท่ออยู่
ตาย
อยู่บนท่อ
ต้องวิ่งไปเอาใช่ไหมต้องอะไรเฮ้ย
Last player standing.
อื้อหือกำลังเปลี่ยนเลยจ้ะใช่
One enemy remaining.
อยู่มันกำลังเดินมา เราอะ เมื่อกี้ไม่ใช่ท่อ
อ๋อมันคืออะไรอะ
ใช่เนี่ยซ้ายสุดอยู่ในท่อแน่เลย
แต่
อันนี้มันเรียกว่าอะไรอะ
30
ทางเดินอุโมงค์ ตัวเลย
บอด
อืม
ไปไปเลย
อู้หายตัวมาไกลมากอะ
ใช่จริง ไซเฟอร์ เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เรียบร้อย เอ็ดอีกแล้วเหรออันนี้บอกใครว่า